กราบสวัสดีนานๆนะครับ ทุกคนด้วยนะผม วันนี้ผมช่อง PUT ฟิชชิ่งนะผมวันนี้ผมมาหาเลาะยิงปลานิลครับผม ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วผมนี่ครับฝูงกระสูบครับผม ฝูงบานแล้วผม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับผม ว่ายผ่านหน้าท่อแล้วครับผม มาถึงก็เจอปลาแล้วผม ก็ มาหาดูปลานิลครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีผลงานนานๆดูหรือเปล่าผม ฝากติดตามรอชมด้วยครับผม นานทีจะได้ออกมาครับผม หายหน้าหายตานานแล้วผมไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วครับผม เราตามดูนะครับ นี่ครับนะ มองไม่ทันนะผมปลานิล ลงแล้วผมเมื่อกี้ว่ายออกมาจากพุ่มครับผม ไซส์ไม่ใหญ่ครับประมาณฝ่ามือครับผม นี่ครับนะ ไม่รู้ว่าปลาอะไรว่ายมาครับผม อยู่ตรงหัวมุมนี้ครับผมขึ้นจิบแล้ว น่าเป็นปลาช่อนครับผม โดนไหมครับ เฮ้ย เหมือนจะไม่โดนนะนะ โอ้โห ไม่โดนครับผม โหเสียดายครับนะ เฮ้ยโดนนะ เหมือนจะโดนเอาหลุด โอ้ย หลุดครับนะ โดนหมิ่นครับผม โหเสียดายครับผม ขึ้นจิบอยู่ตรงนี้ครับผม เอามาตามรอดูกันต่อครับผม ตามดูกันต่อนะจะมีปลามาแล้ว ให้ผมยิงอีกไหมครับผม วันนี้สภาพน้ำออกขุ่นๆนะผม ปลาน่าจะไม่ค่อยล่องครับผม ถ้าล่องลึกก็มองไม่ค่อยเห็นนะผม แต่ มันมีตัวผมมีตัวลอยปากอยู่ใต้พุ่มครับผม ใต้พุ่มข้างหน้านี้ครับผม มันยังไม่ออกมาครับผม สงสัยต้องมุดเข้าไปหามันนะผม เดี๋ยวรอยืนดูอีกสักแป๊บนึงครับผม เผื่อมีตัวล่องผ่านมาครับผม เมื่อตะกี้ปลานิลไซโลว่ายมาเป็นฝูงแล้วครับอยู่นู่นตัวนึงครับผม ไกลนู่นครับผม จริงๆโดนเราครับผม โดนไหมเนี่ย โดนครับนะ โดนแล้วผม โดนแล้ว อุ้ยดึงแรงแรงแรง เมื่อกี้นี่ลอยมาเป็นฝูงแล้วผม โอ้ย โดนจนได้ครับนะ เงียบมาพักหนึ่งแล้วผม เอาขึ้นไงเนี่ยโอ้นู่นขับนู่นอีกตัวนึงครับผม เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นหนึ่งนะครับ เทียปลาขึ้นหนึ่งครับผม อ๋อปลาติด โอ้ไม้แตก โอ้ จะเอาขึ้นยังไงเนี่ยครับ โอ้โหนะเข้าง่ามครับผม โอ้โห ขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ นี่ครับผม มันติดอยู่ตรงนู้นนะผม ลงไปเอามาผมได้ตัวแล้วผม โหกว่าจะได้ตัวเหนื่อยแล้วผม ไซส์สวยแล้วครับผม เมื่อกี้เห็นตัวลอยอยู่อีกครับผม เดี๋ยวยืนรอดูอีกสักพักหนึ่งครับผมเผื่อมีตัวล่องไม้ยิงครับผม นั่งรอนานแล้วผมกว่าจะเจอแต่ละตัวครับผม เหนื่อยแล้วผมกว่าจะได้ ต้องเดินเลาะนี่ครับผมกิ่งนี้ผมค่อยปีนไปครับผม ปีนไปอยู่ปลายนะครับผม เพื่อไปปลดปลาออกครับผม กิ่งก็กิ่งผุแล้วครับผมเสียวหักมากแล้วผม เลยไม่ได้ถ่ายคลิปตอนเอาปลาออกครับผมกลัวกล้องตกน้ำครับผม ตามดูกันต่อครับนะ ไปครับ เงียบเลยครับผมนะ เดี๋ยวลองย้ายหมายดูครับผม แถวนี้น้ำขุ่นครับผม ไปหมายใหม่นี่วะครับผม มาดูหมายสุดท้ายครับผม ไปเลาะดูมาหลายที่ครับผมไม่ค่อยเจอตัวแล้วผม นี่หมายสุดท้ายแล้วผมมาอยู่คลองใหญ่ครับผม มาหาดูปลาทับทิมครับผมปลาทับทิมปลานิลปลาชะโดครับผม มีน้าเขามานั่งอยู่ก่อนหน้าผมนั่งอยู่ตรงหน้าประตูครับผม นี่ครับไอโด น้าเขาได้ปลาทับทิมไป3ตัวครับผม ลองดูนะครับ แรดครับ อุ้ยลงเลยนะ แรดครับผม อุ้ยไม่ทันครับผม ไม่เห็นตอนมันลอยครับ ไหนเลย ชะโดป๊อก นี่ครับ ใต้ตูดเลยครับผม ยิงไม่ได้ครับผม ลงใต้นี่เลยครับผม ออกแล้วครับ ว่ายออกไปแล้ว ว่ายลงไปแล้ว โอ้ว่ายมาเข้ามาใต้แล้วผม ไปไหนแล้ว ก็วันนี้ก็สงสัยจะได้แต้มเดียวผมนะ เจอปลาแรดครับผมไม่ทันได้ยิงครับผม ก็มีเขามาปิดประตูน้ำแล้วผม น้ำเริ่มนิ่งแล้วผม ทีแรกน้ำยังไหลอยู่ครับผม ก็ มีน้าเขาบอกว่าปลาทับทิมครับผม กระชังมันแตกครับผมมันล่องมาครับผมอยู่นี่เป็นฝูงแล้วครับผม นะแกยิงไปได้3ตัวครับผม ผมมาไม่เจอแล้วผมฝูงมันหายไปแล้วผม ก็ จะกลับบ้านแล้วผมสงสัยจะได้แต้มเดียวผม ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะผม เพื่อ รับชมคลิปใหม่ๆของผมนะผม ใส่ผมต้องกลับบ้านแล้วผมเซ็งเลย มาถึงประตูน้ำปิดครับผม นานๆทีจะได้ถ่ายคลิป แต้มเดียวครับผมกลับบ้านแล้วครับผมนะสวัสดีครับ